นีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบสี่นาฬิกาครับ รัฐบาลมั่นใจปรับปรุงบริการภาครัฐเป็นมิตรต่อผู้ประกอบการ คืบหน้าตอบโจทย์ สิบ ตัวชี้วัดธนาคารโลก เร่งสร้างการรับรู้นักลงทุน และพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในรอบหลายเดือนที่ผ่านมารัฐบาลได้ปรับปรุงการให้บริการของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจตั้งแต่การเริ่มต้นขอประกอบกิจการไปจนถึงขั้นตอนเลิกกิจการให้มีความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามตัวชี้วัดสิบด้านของธนาคารโลกพบว่าได้ผลคืบหน้าไปมากและหวังว่าในการประเมินรอบต่อไปไทยจะได้รับการจัดอันดับที่ดีขึ้นนอกจากนี้การจัดอันดับของธนาคารโลกครั้งล่าสุดได้จัดอันดับให้ไทยเป็นประเทศที่มีความง่ายในการประกอบธุรกิจและเป็นมิตรต่อผู้ประกอบการอยู่ในลำดับที่ สี่สิบเก้า จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศโดยประเมินจากขั้นตอนการดำเนินการระยะเวลารวมทั้งค่าใช้จ่ายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ทุกหน่วยงานของภาครัฐปฏิบัติตามแนวทางที่พัฒนาขึ้นเพื่อเอื้อต่อการประกอบกิจการของนักลงทุนให้มากที่สุดและเร่งประชาสัมพันธ์ให้นักลงทุนทราบถึงสิทธิประโยชน์ขั้นตอนการให้บริการที่รวดเร็วขึ้นกัลยาคงยั่งยืนรายงาน
อีกสักครู่กลับมาติดตามการเร่ง